คุณหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอยครับ
ค่ะ คุณหนึ่งภาพรวมของ SET ห้าสิบ เมื่อวานนี้เขย่าซะแรงท้องไส้ปั่นป่วนหมดเลยจาก DELTA นะคะ วันนี้ DELTA ก็ยังยังเขย่าแต่ว่าเขย่ามีขึ้นมีลง มีขึ้นมีลง ล่าสุดนั้นกลับมาบวกได้แล้วนะคะ
ครับผม
รายงาน DELTA เหมือนรายงาน SET เลย SET ล่า <laughs> DELTA ล่าสุดบวกอยู่บาทห้าสิบแกว่งขึ้นแกว่งลงด้วย DELTA แบบนี้ยังไงดีคะวันนี้
ก็คือเท่าที่ผมดูมาเนี่ยคือตัว อ่าความเป็นไปได้อ่าตัว พอชั่นของตัว DELTA ในทั้งตัว SET แล้วก็ตัว SET ห้าสิบเนี่ย อ่าถึงแม้ว่า DELTA เนี่ยลงมาขนาดนี้เนี่ย มันก็ยัง Impact ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะก็คือตัว คือก่อนหน้านี้เนี่ยการปรับลงของตัว DELTA ทุกๆหนึ่งจุดเนี่ยมันจะ Impact SET เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สาม จุดนะครับอ่าแล้วก็ Impact ตัว SET ห้าสิบเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดเก้าสาม จุด แต่ถึงแม้ว่า DELTA ลงมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Market Cap ลดลงไปหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยราคาลงมาเนี่ย ก็ยัง Impact เยอะอยู่นะครับคืออ่าจาก หนึ่งจุดศูนย์สาม ก็เหลือของ SET เนี่ย Impact ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับแล้วก็ของตัว
อืม
SET ห้าสิบเนี่ยเหลือประมาณ ศูนย์จุด เก้าศูนย์ ก็คือยัง Impact อยู่ยังมีผลอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
ถ้าอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ภาพโดยรวมเนี่ยก็ยังถึงแม้ว่าจะโดนจับใส่กรงเนี่ยก็ยัง คิดว่าก็น่าจะยัง ไม่ได้ มีผลกระทบต่อก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสัดส่วนของการ เวทในตัว SET เท่าไหร่นะครับเพราะตอนนี้เนี่ย DELTA เนี่ย weight ใน SET ห้าสิบเนี่ยอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ weight ใน SET เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อืม
ในส่วนของตัว Market Cap นะฮะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้น DELTA เขาขยับอะแต่เป็นขยับทั้งขึ้นทั้งลงเลยค่ะ ตัว
ก็เล่นตาม DELTA ได้เลยฮะ
<laughs> เอามาดูกัน แนวแนวรับแนวต้านยังไงดีคะสำหรับตัว SET ห้าสิบ Series Z
ก็ในระยะสั้นเนี่ยถือว่าลงมาเนี่ยโซนแถวๆกรอบล่างของการแกว่งตัว เอ่อคือถ้าเราจำกันได้เนี่ยลงมาแถวๆบริเวณ เก้าร้อยสามสิบ นะครับ เอ่อ เก้าร้อยยี่สิบหก เนี่ย มักจะมีเด้งทุกครั้งนะครับก็อย่างที่เราเคยบอกไว้ในสัปดาห์ก่อนว่ามันตอนนี้มันอยู่ในโซนที่เรียกว่า ใกล้ๆกับต้นทุนของกองทุนวายุภักษ์หรือว่าอาจจะไม่แน่ใจว่าต่ำกว่าหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่สามารถทราบได้ว่าเขาเนี่ยขายเล่นรอบไปขนาดไหนแต่ที่แน่ๆก็คือเอ่อประมาณเดือนกว่าเดือนครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยที่ตัว วายุภักษ์เนี่ยเริ่มเข้าลงทุนเนี่ย โซนนี้ถือว่าเป็นจุด ใกล้ๆจุดต่ำสุดของระดับที่เขาเข้าไปลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะเริ่มทยอยมีแรงซื้อเข้ามา ถ้าเราจำกันได้เนี่ยปิดสิ้นเดือนก่อนเนี่ย ตลาดเนี่ยลากขึ้นแรงเลยนะวันปิดนะครับ วันที่ วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย เป็นวันที่ปรับตัวขึ้นแรง ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยทุกคนกลัวหมดแล้วก็ไม่มีสัญญาณของการซื้อเข้ามาเลย คือลงต่อเนื่องแบบ หกเจ็ด วันนะครับ แต่พอวันปิดเนี่ยแล้วลงมาใกล้กับตัวต้นทุนของเขาหรืออาจจะต่ำกว่าเนี่ยเพราะว่าอยู่ในระดับใกล้ๆจุดต่ำใกล้ๆระดับต่ำสุดของนับตั้งแต่ที่เขาลงทุนมาเนี่ย ก็มีแรงซื้อเข้ามา เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอาทิตย์นี้เนี่ยถึงแม้ว่ายังไม่ได้อยู่ในช่วงของปลายเดือนแบบเดือนก่อนนะครับในเดือนตุลานะครับที่ มีแรงซื้อเข้ามาแต่ก็เป็นโซนต่ำนะครับมีลุ้นของการ rebound ขึ้นมาได้นะครับแล้วผมก็คิดว่า ถ้ามันอยู่ต่ำมากๆเนี่ยวันศุกร์หน้า ยี่สิบเก้า ก็น่าจะยังมีแรงซื้อเข้ามาเหมือนเหมือนเดิมนะครับ นอกจากตัว DELTA เนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูนะครับ valuation เนี่ยก็เริ่มลงมาไม่ได้ตึงมากเหมือนสมัยก่อน เพราะว่า consensus เนี่ยก็ให้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยสิบ อะไรเงี้ยก็มีรูมให้ลงอีกหน่อยนึงนะฮะ แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่า downside เนี่ยก็ยังมีแต่อาจจะเริ่มลดลงละนะครับแต่ส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแรงหนุนต่อไปนะครับนอกจากในส่วนของตัว กลุ่มสื่อสารแล้วก็ตัว Gulf InTouch อะไรที่เคย ค้ำตลาดในช่วงก่อนหน้านู้นนะครับตัวแบงค์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเริ่มจับตาเหมือนกันนะครับคือถ้าในทางเทคนิคเนี่ยถือว่าก็ค่อนข้างที่จะ outperform นะครับตัว ตลาดหุ้นบ้างนะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้เนี่ยเริ่มมีสัญญาณที่จะมีแรงซื้อเข้ามานะครับประเด็นของตัวกลุ่มแบงค์เนี่ย ต้องติดตามเรื่องตัวการลดเงินนำส่ง เอฟ ไอ ดี เอฟ นะครับว่า จะสามารถลดต้นทุนของกลุ่มธนาคารได้ขนาดไหนคือตอนนี้เนี่ยตัวเลขมันยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ย จริงๆผลประกอบการแบงค์เนี่ยไม่ได้แย่นะครับคือออกมาเนี่ยค่อนข้างดีแต่ที่แย่เนี่ยเป็นเรื่องของสำรองนะครับพอมีตัวสำรอง credit cost มาเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตัว เอ่อ earning ออกมาเนี่ย ออกมาค่อนข้างที่จะแย่เพราะฉะนั้นถ้าสมมติมีการ ตัดเป็น เอ็น พี แอล ออกไปได้หรือมีการแก้ปัญหาจากตัวเอาเงินที่จะต้องจ่าย เอฟ ไอ ดี เอฟ ลดลงครึ่งหนึ่งเนี่ย สถานการณ์ถ้ามีการตั้งสำรอง เอ็น พี แอล น้อยลงเนี่ยอาจจะ เป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับตัวกลุ่มธนาคารได้อันนี้ก็เป็น สิ่งที่อาจจะต้องจับตาดูครับผม
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นลงมาใกล้ๆโซนแนวรับ เก้าสามศูนย์ เก้าสองหก ลองได้ แต่ว่าต้านก็ดูก็ดูใกล้เหมือนกันนะ
ใช่
เพราะมันยังไม่ได้ทำไฮใหม่เลย
ใช่ คือตอนนี้เท่าเท่าที่ดูเนี่ยมันแกว่งตัวในกรอบสามเหลี่ยมอย่างที่ อย่างที่มีในรูปเนี่ยนะครับ ก็คือ
ค่ะ
ถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่าเนี่ยภาพของเขาเนี่ยยังเป็นลักษณะของการพักฐานหลังจากที่ขึ้นมาแรง ถ้าเราดูกราฟเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าขึ้นมาแรงจากแถวๆบริเวณ แปดร้อยสิบ แปดร้อยสามสิบ นะครับ แล้วตอนนี้ คนก็อาจจะมองว่าเป็น bullish flag ก็ได้นะครับ ถ้าดูในเทคนิคนะครับ ก็คือ ภาพมันก็เหมือนกับตอน ของอเมริกา ก็คือ ช่วงเลือกตั้งเนี่ยหรือว่าได้รัฐบาลใหม่เนี่ยช่วงนั้นก็บูมากนะครับ แล้วก็หุ้นขึ้นเยอะ ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่รัฐบาลเข้ามาบริหารงานจริงนะครับ ว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นธงของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยได้มากขนาดไหนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้แกว่งอยู่ในกรอบออกด้านข้าง คราวนี้เราก็เริ่มเห็นพัฒนาการของตัว ความสนใจของรัฐบาลต่อตลาดหุ้นกับเศรษฐกิจเนี่ยมากขึ้นนะครับ มากขึ้นกว่ารัฐบาล รัฐบาลอื่น เพราะว่ารัฐบาลนี้เนี่ยอยากจะชนะการเลือกตั้งด้วยการนำพาเศรษฐกิจให้กลับมาดีนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเขาสามารถทำได้เนี่ยก็มีลุ้นว่าในระยะกลางเนี่ยตลาดก็อาจจะกลับขึ้นไปอีกนะครับ ก็ต้องดูว่าการแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาแต่ละเปราะเนี่ยแก้ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เรื่องหนี้นะครับก็เริ่มเห็นพัฒนาการนะครับ มีการเดี๋ยวดูว่า เอ็น พี แอล จะทยอยลดลงหรือการตั้งสำรองลดลงแล้ว Impact กับแบงก์ขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่สองนะครับ เรื่องของตัว ดึงเงินต่างประเทศเข้ามานะครับ เพราะว่าปกติไทยเนี่ยจะมีตัว เอฟ ดี ไอ เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ ล่าสุดเนี่ยมันเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น ถ้าตัว เอฟ ไอ ดี เอฟ เนี่ย มันไม่ได้เข้ามามากเนี่ย การ เติบโตของ จี ดี พี เนี่ย มันก็ยัง อาจจะยัง ยากอยู่นะครับ แต่ถ้าเราดู ในระยะสั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวเลข จี ดี พี เนี่ยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายภาครัฐมากเนี่ยมันเริ่มขยับแล้วก็ทำให้ตัวการเติบโตของ จี ดี พี เนี่ยมัน สูงกว่าที่ตลาดเนี่ยคาดไว้แล้วนะครับ เพราะว่า ตัวการลงทุนภาครัฐเนี่ยถ้าเราดูไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่าการลงทุนภาครัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเกือบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากติดลบเนี่ย
อืม
ระดับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสหนึ่ง ไตรมาสสอง นะครับ ตอนนี้เนี่ยภาครัฐเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นตัวหนุนตัวการเติบโตของ จี ดี พี อันนี้ก็จะเป็น sentiment เชิงบวกนะครับ ก็ ภาพโดยรวมเนี่ยก็ถ้าสามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ในรัฐบาลชุดนี้ก็ระดับ
ค่ะ
index ที่อยู่ในระดับนี้เนี่ยก็ถือว่า ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่ต่ำมากนะครับคือหมายถึงว่าก็ยังอยู่ไม่ได้อยู่ในระดับที่ตอนนี้มันยังอยู่ใน
ค่ะ
mid range คืออยู่ระดับกลางๆแต่ถ้ามีความมีความคืบหน้าในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยก็มีลุ้นว่า ระดับ index เนี่ย จะทยอยสูงขึ้นก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ครับผม
ค่ะ คุณหนึ่งสั้นๆวันนี้แนวต้านให้ไว้เท่าไหร่คะสำหรับตัวซีรีส์ Z
ผมคิดว่ายังน่าจะแกว่งในกรอบของเมื่อวานนะครับคือเมื่อวานเนี่ยเขามีการผันผวนนะครับคือปรับตัวลงแรงนะครับแล้วก็มีการ เปิดแกปไว้นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านแรกเนี่ยมันจะอยู่แกปบนของเขานะครับคือโซนบริเวณ เก้าร้อยสี่สิบนะครับ เก้าร้อยสามสิบแปด เก้าร้อยสี่สิบ ตรงนั้นเป็นแนวต้าน ในวันนะครับแต่ถ้าแนวต้านแนวต้านสั้นในราย ห้านาทีสิบนาทีเนี่ยก็จะอยู่แถวๆเก้าสามห้านะครับ
อ่าส่วนแนวรับก็แถวๆที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ เก้าสามศูนย์ เก้าสองหก
แนวรับเราให้ไว้แถวๆเก้าร้อยสามสิบถึงเก้าร้อยยี่สิบหกนะครับแล้วก็กรณีแย่เนี่ย เก้าร้อยยี่สิบสามครับผม
ค่ะ นี่เป็นตัวของ เอ่อ เซ็ต ห้าสิบ Series Z ดูทองคำสักหน่อยนึงบวกต่อเนื่องมา
ซีรีส์ Z
สี่ วันแล้ว วันนี้ จี โอ แซด ลุ้นต่อได้ไหม หรือว่าจะต้องมีการปิด position ทำกำไรก่อนไหมคะ ขึ้นมาเยอะแล้ว
เอ่อภาพโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ทองคำเนี่ย ขึ้นมาลงมาค่อนข้างเยอะ คือขึ้นเยอะแล้วก็ลงเยอะแล้วนี่กลับมาขึ้นใหม่นะครับคือแถวๆบริเวณ สองพันแปดร้อยเนี่ยอันนี้ขอเป็นพูดทองตัว spot ละกันนะ
ค่ะ
ทอง spot เนี่ย
ปิด
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาขึ้นมาหนึ่งปี ก่อนที่เฟดจะลดดอกเบี้ยจริงนะครับพอทรัมป์เนี่ยมีการ มีนโยบายการค้าที่จะ ปกป้องธุรกิจในประเทศเขาเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะขึ้นกำแพงภาษีมากทำให้ตัวการขาดดุลการค้าของสหรัฐมีโอกาสลดลงแล้วก็เฟดเนี่ยอาจจะ ไม่สามารถลดดอกเบี้ยได้เหมือนกับที่ดอทพอตคาดไว้ว่าปีหน้าจะลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันเลยทำให้ทองเนี่ยลงจาก สองพันแปดร้อย ลงมาไปต่ำสุดประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือลงไป สองร้อยห้าสิบ เหรียญ ตอนนี้เนี่ย rebound ขึ้นมารอบใหม่ นะครับ rebound ขึ้นมาเนี่ยเกิดจากเรื่องของตัว สงครามยูเครนกับรัสเซียนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองฝั่งคือยูเครนเนี่ย ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยคือพยายามจะปิด job นะครับก่อนที่ทรัมป์จะมา เพราะทรัมป์เนี่ยไม่ค่อยชอบจ่ายเงินให้ใครฟรีนะฮะก็คือ อยากให้ยูเครนเนี่ยซื้ออาวุธมากกว่าที่จะให้ให้อาวุธไปช่วยเหลือฟรีๆนะครับหรือว่า แล้วก็ทรัมป์เนี่ยมีความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับรัสเซียนะครับที่ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสงครามยูเครนกับรัสเซียเนี่ยเขาก็พยายามอยากให้มัน จบก่อนที่ทรัมป์จะมาให้รู้ผลไปเพื่อที่ว่าสงครามเนี่ยชะลอตัวลง เขาก็จะได้ดูว่าใครเนี่ยได้พื้นที่ เท่าไหนนะครับก็คือจะพยายามเคลียร์ให้จบในช่วงนี้ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ทองคำเนี่ย
อืม
rebound ขึ้นมาในช่วงนี้นะครับแต่ถ้าเราดูในระยะกลางเนี่ย ตัว driver หลักของตัวทองคำเนี่ย ก็คือดอลลาร์ที่อ่อนค่านะฮะถ้าดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ย ก็จะเป็นปัจจัยหนุนทองคำแต่การที่ถ้าเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยไม่ได้มากจากเงินเฟ้อที่มีโอกาสขึ้นจากกำแพงภาษีของทรัมป์เนี่ยอันนี้จะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันเพราะฉะนั้นเนี่ย การ rebound ขึ้นมาในช่วงสั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังนะครับโซนแนวต้านหลักๆเนี่ยจะอยู่ สองเจ็ดสามศูนย์ นะครับสำหรับตัวทองคำนะฮะ แล้วก็อยู่แถวๆบริเวณ สองพันแปดร้อย เหมือนเดิมนะครับสองจุดนี้เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ ว่าจะมีช่วง ชะลอการขึ้นได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ช่วงนี้ที่แรงๆขึ้นมาเนี่ยก็เป็นผลมาจากเรื่องของตัวสงครามนะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยพยายามที่จะแย่งชิงกัน ยึดพื้นที่เนี่ยให้ได้มากที่สุดก่อนที่ทรัมป์จะมาเพราะว่า คาดกันว่าแรงช่วยเหลือของตัวสหรัฐเนี่ยอาจจะ น้อยลงไปนะครับถ้าทรัมป์เข้ามาครับผม
ค่ะ โอ้ถ้าใกล้ขนาดนี้แล้ว จี โอ แซด ของเรายังไงดีคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆปกติผมค่อนข้างที่จะบูทองนะครับก่อนหน้านี้จริงๆแถวๆ สองพันแปด เนี่ยเราให้ให้ที่ให้ลองมาตลอดเราให้เปิด short
ให้ปิดไปแล้วอืม
ให้ปิดแล้วก็เปิด short ด้วยนะครับแล้วก็
อืม
ลงไปแถวๆโซนรอบนี้ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับแนวรับแนวต้านพอดีเลยลงไปแถวๆสอง สอง สอง ห้า ศูนย์แล้วก็ rebound ขึ้นมาตอนนี้เนี่ย rebound เนี่ยผ่านแถวๆบริเวณสองหกแปดศูนย์อ่า ไอตัวทองคำนะครับตัว ตัวทองคำ spot เนี่ยผ่านของตัวสองหกแปดศูนย์ไปแล้วอาจจะมีตัวการปรับตัว ขึ้นไปแถวๆบริเวณ สองพันเจ็ดร้อย หรือ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ตรงนั้นเนี่ยจะมีการชะลอตัวซึ่งตัว Z ของตัว จี โอ เนี่ยมันจะมีแนวต้านที่ใกล้เคียงกันเนี่ยจะอยู่แถวๆโซนบริเวณ สองเจ็ดสองห้า นะครับโซนบริเวณนั้นเนี่ย ต้องอาจจะมีช่วงติดนะครับถ้าคน เบสว่าทองคำมีลุ้นว่าจะพีคถ้าทำมานะครับก็อาจจะ เปิด short แถวๆบริเวณ สองเจ็ดสาม สองเจ็ดสองห้า สองเจ็ดสามศูนย์ โดยมี stop loss แถวนั้นครับผม
ค่ะได้เห็นภาพรวมการทั้งตัวของ Tfex แล้วก็ทองคำไปแล้วนะคะก็เอาไปกำหนดเป็นกลยุทธ์การลงทุนด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหนึ่งมากค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ